เหนียวทรัพย์วันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้อยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับก็เริ่มกลับมาเตะกันแล้วสำหรับบอลทุกลีกของทั่วโลกนะฮะ วันนี้ครับอยู่บุนเดสลีกาครับ ดอร์ทมุนด์เจอกับไฟร์บวร์กเวลาตีสองครึ่ง แล้วก็คาดิสนะครับเจอกับเรอัล เบติสเวลาตีสาม เป็นศึกของลาลีกาสเปนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลของทั้งสี่ทีมเนี่ยนะครับมาลุ้นรับชมรับฟัง แล้วก็รวมถึงแฟนช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเรานะครับ มาลุ้นรับชมรับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับ หวังว่าเราจะไป หนึ่งหมื่น วิวกับทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกท่านทุกคนจริงๆนะฮะที่ยังคงอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ ช่วงนี้วิวก็อาจจะ drop ๆไปนิดนึง ก็ลุ่มๆดอนๆจริงๆฮะสำหรับช่วงนี้ก็กราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามกันนะ แต่เราจะพยายามเฟ้นหาทีมที่น่าลงทุนที่สุดให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ ก็เช่นเคยครับสำหรับบอลคู่นี้ฮะมีกิจกรรมทายถูกนะครับ รับฟรี หนึ่งร้อย บาทนะทายสกอร์คู่ดอร์ทมุนด์กับไฟร์บวร์กนะครับว่าจะจบสกอร์ไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาอย่าลืมติดแฮชแท็กช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์แล้วก็ส่งผลการทายไปที่ แอท เค บี บี หนึ่งหกแปด นะครับสำหรับบทวิเคราะห์เมื่อคืนที่ผ่านมาผมให้เบนฟิก้านะ นะครับจบไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับออกนำก่อน สองศูนย์ แล้วก็นำเพียงแค่ สาม นาทีครับ สองศูนย์ โดนตีอ่าโดนตีตื้นมา หนึ่งสอง นะครับก็จบเป็นบอลสถิติจริงๆที่ไม่ขาดนะฮะก็เสียเต็มด้วยนะครับก่อนเตะราคาไหลไปถึงลูกครึ่งครบสองอ่ะ นะครับไหลไหลหลอกแบบนี้โอ้โหเจ็บใจจริงๆฮะสำหรับทางด้านของ เบนฟิก้านะเดี๋ยววันนี้นะครับขอโอกาสแก้ตัวมาลุ้นรับชมรับฟังกันใหม่ในบทวิเคราะห์ฟุตบอลฮะวันนี้วิเคราะห์บอลคู่ดอร์ทมุนด์เจอกับไฟร์บวร์กนะครับไปลงรายละเอียดกันเลยครับวันนี้เตะเวลาตีสองครึ่งนะครับในบ้านของดอร์ทมุนด์นะดอร์ทมุนด์ตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ครับไฟร์บวร์กอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับเกมในบ้านเนี่ยชนะหกจากสิบเกมฮะมีการชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนไฟร์บวร์กเกมเยือนชนะแค่สาม สามเกมในสิบเกมนะฮะก็ถือว่าน้อยเลยนะนะแพ้ไปถึงหกเกมเลยเกมเยือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับสำหรับไฟร์บวร์กนะฮะ ดูอันดับตารางคะแนนกันนิดนึงนะฮะสำหรับเกมในวันนี้เนี่ยถ้าดอร์ทมุนด์ชนะนะครับก็น่าจะขยับหรือเปล่านะครับก็ต้องดูด้วยว่าสตุตการ์ดได้เตะหรือไม่วันนี้นะครับปีนี้ก็ยังคงอาจจะลุ่มๆดอนๆกันบ้างครับดอร์ทมุนด์นะติดเสมอไปซะส่วนใหญ่นะครับเสมอไปถึงเจ็ดเกมนะฮะอยู่อันดับที่สี่กันอยู่ตอนนี้ส่วนทางด้านไฟร์บวร์กอยู่อันดับที่เจ็ดครับมียี่สิบแปดแต้มนะฮะตามหลังดอร์ทมุนด์อยู่เก้าแต้มเลยทีเดียวแต่ว่าก็เป็นมาตรฐานของทีมนะไฟร์บวร์กนะปกติก็นะฮะซีซั่นที่แล้วผมจำไม่ผิดนะจบที่ห้าที่หกนี่แหละฮะก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีได้มาตรฐานเหมือนเดิมนะครับนะฮะดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านนะครับอยู่อันดับที่ห้าของลีกครับก็ถือว่าชัดเจนดีเหมือนกันนะเก็บไปได้ถึงยี่สิบแต้มฮะบวกไปสี่ประตูนะครับส่วนเกมเยือนของไฟร์บวร์กเนี่ยนะครับไม่ค่อยที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่อยู่กลางตารางนะครับแต่กลางค่อนบนก็ถือว่าใช้ได้กันอยู่นะครับอยู่อันดับที่แปดของลีกนะก็ติดลบไปถึงสิบเอ็ดนะฮะในเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ยิงได้แค่เก้าประตูเองฮะดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์นะที่ได้เปรียบเยอะจริงๆในแง่ของเชิงสถิตินะครับ ทั้งคู่เนี่ยเจอกันนะฮะผลงานที่เจอกันสี่นัดหลังนะครับซึ่งเป็นเกมในลีกเนี่ยดอร์ทมุนด์กวดเรียบเลยนัดล่าสุดนะครับเจอกันดอร์ทมุนด์บุกไปขย้ำไฟบวกคาบ้านถึงสี่ประตูต่อสองในเกมแรกของซีซั่นนี้นะครับซีซั่นที่แล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์นะ สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง นะครับฟาดเรียบก่อนหน้านี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเป็นดอร์ทมุนด์ ห้าหนึ่ง นะเล่นในบ้านนะครับโอ้โห นะเล่นในบ้านดอร์ทมุนด์เนี่ยลีกเดียวนะฮะเล่นในบ้านเกมในบ้านของดอร์ทมุนด์ฟาดเรียบเกือบทั้งหมดนะครับเป็นบอลที่สถิติดีพอสมควรนะเมื่อเล่นในบ้านเจอกับไฟบวกนะครับสิบนัดหลังชนะไปถึงเก้าเกมฮะมีเสมออยู่เกมเดียวแค่นั้นเองครับปีย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะในการเจอกันเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ฮะนัดล่าสุดนะครับในบ้านของดอร์ทมุนด์เจอกันในวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ ปีที่แล้วนะครับดอร์ทมุนด์กดไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะแต่ต้องมาลุ้นว่าปีนี้เนี่ยจะโชว์ผลงานในเดือนนี้ได้ดีเหมือนปีที่แล้วหรือไม่เหมือนกันนะครับฟอร์มของดอร์ทมุนด์ตอนนี้อาจจะติดเสมอซะส่วนใหญ่ นะครับในทุกรายการเลยนะเสมอไปถึงหกเกมนะฮะชนะแค่สามเกมเท่านั้นเองดังนั้นเกมนี้ก็ต้องไปลุ้นดูครับนัดล่าสุดนะครับเสมอน้องใหม่อย่างไฮเดนเฮมนะฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์ด้วยแล้วก็ผมวิเคราะห์นะครับเสมอด้วยนะไฮเดนเฮมปีนี้โชว์ผลงานได้ดีฮะนะครับในลีกเนี่ยนะครับ ทั้งหมด แพ้สองเกมครับแพ้ไลป์ซิกกับสตุตการ์ดนะครับนอกนั้นก็เก็บชัยได้นะเก็บชัยทางด้านของโบคุมโคโลนรวมถึงดัมสตัดนะครับแล้วก็ถ้าเล่นในบ้านตอนนี้นะครับอาจจะเป๋ๆไปนิดหนึ่งนะครับแพ้บาเยิร์นแพ้ไลป์ซิกแพ้ทีมโซนบนนะว่างั้นเถอะนะครับสำหรับดอร์ทมุนด์นะช่วงเวลานี้แต่ภาพรวมแล้วก็นะครับไม่ได้แย่หรือเลวร้ายอะไรเหมือนกันนะฮะดอร์ทมุนด์อาจจะติดเสมอไปนิดนึงนะครับถ้าเกมในลีกนะครับพูดถึงในลีกก็ยังคง ไว้ใจได้นะครับแต่ในแง่ของการทำเงินก็อาจจะวัดดูฮะสำหรับเกมนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของไฟบวกครับณเวลานี้เนี่ยนะครับอาจจะลุ่มๆดอนๆกันอยู่บ้างนะครับผลชนะเนี่ยอาจจะเป็นการเกมชนะในบ้านนะครับมีกระชับมิตรนะฮะถ้าเป็นในลีกเนี่ยตอนนี้สิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสองแพ้ไปสี่นะครับส่วนเกมในบ้านเกมเยือนของไฟบวกอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักมีชนะ โวบวกกับไมล์แค่นั้นเองนะครับนอกนั้นก็นะแพ้ยับมายับเยินเลยทีเดียวนะครับก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าไฟบวกในเกมเยือนจะทำได้ดีหรือไม่นะครับดังนั้นสิบนัดหลังสุดก็ทำเงินวัดใจเหมือนกันครับห้าสิบ ห้าสิบเหมือนกันนะนะครับวันนี้ดอร์ทมุนด์ต่ออยู่หนึ่งลูก ก็ถือว่า ไม่เยอะและก็ไม่น้อยนะครับก็เป็นราคาปกตินะนะครับได้เปรียบแน่ๆเลยฮะดอร์ทมุนด์ถึงสามเท่านะครับวันนี้โอกาสจบเสมอน้อยเลยอะนะครับโอ้โหจ่ายถึง สี่จุดสี่เจ็ด ไม่น่าที่จบเสมอนะแต่ว่าดอร์ทมุนด์จะผ่านกำแพงในเรื่องของ ในการทำเงินในเรื่องของราคาหรือเปล่าแค่นั้นอันนี้ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับดอร์ทมุนด์เล่นราคาหนึ่งลูกเนี่ยแทบจะไม่เสียเลยนะฮะสิบนัดอ่าสี่ ห้านัดหลังสุดนะครับทำเงินไปสองเกมแล้วเจ้านะครับกลัวมันจะติดเจ้าแค่นั้นแหละสำหรับคู่นี้นะอาจจะเป็นบอลหน้าของดอร์ทมุนด์แหละฮะดอร์ทมุนด์จะเตะอ่าบุนเดสลีกาเจอกับอ่าโวฟบวกนะครับส่วนไฟบวกจะไปเล่นยูโรปาลีกเจอกับล็องอ่ะนะครับก็จาดอนซันโชกลับมาเข้าดอร์ทมุนด์แล้วมีการบาดเจ็บอยู่นิดนึงนะครับก็ต้องรอ ลุ้นเช็คฟิตกันส่วนตัวอื่นไม่น่าจะมีปัญหานะครับวันนี้นักเตะที่คาดว่าน่าจะลงเนี่ยนะฮะมูโกโก้ฮะยืนคู่กับนิคลาสฟูเคริร์ก นะครับตัวนี้โชว์ผลงานได้ดีจริงครับซาบิเซอร์ครับมาเล่นด้วยรวมถึงนะครับบิโนกริสเทนนะครับเอมิเรชาชรอตเทเบกมันฮุมเมลนะครับวูฟนะมาเซนผู้รักษาประตูเป็นเมเยอร์นะครับก็ถือว่าพร้อมทุกขุมกำลังนะถ้าไปเทียบนักเตะที่มีการบาดเจ็บนะครับก็เป็นเจดอนซานโชอาจจะได้วาดลวดลายในครึ่งเวลาหลังนะสำหรับตัวนี้กลับมาเล่นดอร์ทมุนด์ก็ยังคงเล่นดีเสมอนะครับแล้วก็คาริมาเดยิมี่นะครับและดูรันวิวนี่นะลองลองรอเช็คฟิตนิดนึงส่วนมาโคร้อยเจ็บหลายเกมแล้วนะครับที่ผมเห็นนะรวมถึงจูเลียนบันต์ด้วยนะครับบันต์ก่อนหน้านี้โชว์ผลงานได้ดีนะ นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเช็คฟิตผ่านหรือเปล่าในเกมนี้นะครับส่วนทีมเยือนฮะตัวที่น่าจับตามองก็คงเป็นกิฟโฟนะซาไรนะครับก็มีประมาณนี้นะครับโฮฟเดอร์นี่นะครับก็นะฮะแล้วก็กิโกรชริชนะฮะกิเอ่อกิโกริชนะก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีครับแต่ตัวที่น่าจับตามองเป็นกริโฟนะเล่นมาหลายซีซั่นแล้วนะครับก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับนักเตะนะครับของทั้งคู่นะผมว่าความพร้อมเนี่ยสูสีกันฮะแต่ว่าการได้เปรียบในการยิงประตูเนี่ยก็ต้องผมมองว่าดอร์ทมุนด์น่าจะคงทำประตูได้ดีนะนะครับนิคลาสฟูเคลิร์กกดไปแล้วเก้าประตูฮะรวมถึงมาเล่นกดไปเจ็ดนะฮะจูเลียนบัน drop ไปนะครับลูคัสโฮฟเลอร์นะครับกดไปหกนะกริโฟกดไปห้านะก็น่าจับตามองเหมือนกันฮะสำหรับทีมเยือนดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยทั้งคู่ผมมองว่าน่าจะยิงประตูกันได้ดี นะนะครับก็นะฮะตอนนี้เนี่ยในการยิงประตูดอร์ทมุนด์กดไปแล้วสี่สิบประตูนะครับอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของลีกนะไปดูนิดนึงฮะอยู่อันดับที่ห้าของลีกครับส่วนทางด้านไฟบวกเนี่ย ยิงได้แค่ยี่สิบหกประตูฮะในซีซั่นนี้นะ ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่ครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลการผ่านบอลอะไรดอร์ทมุนด์แลดูจะเยอะกว่านะครับไฟบวกได้ค่าเฉลี่ย หกจุดห้าแปด นะฮะส่วนดอร์ทมุนด์ หกจุดเจ็ดสี่ ก็ถือว่านะฮะเป็นต่อค่อนข้างเยอะพอสมควรฮะเพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงฮะสำหรับคู่นี้นะแต่ผมมองว่าเป็นบอลหน้าเดียวฮะ นะครับใครจะชนะก็ต้องอขอย้อนกลับไปดูสถิติอีกนิดนึงเหมือนกันนะครับคอมอาจจะช้าๆนิดนึงนะฮะ ก็พักหลังมาเนี่ยในลีกเนี่ยดอร์ทมุนด์เสียประตูหกเกมหลังเนี่ยนะครับเอาไปดูสถิติด้านล่างนะครับ ไปดูสถิติด้านล่างเพื่อนๆคิดว่าทีมไหนจะชนะนะครับคอมเมนต์เข้ามานะไปดูสถิติด้านล่างดอร์ทมุนด์กดได้สิบสองประตูจากหกนัดหลังนะเสียแค่สามประตูฮะดังนั้นมันมันทำให้เราเห็นว่าเนี่ยแผงหลังของดอร์ทมุนด์เนี่ยตอนนี้ก็ยังคงนะครับทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆฮะหกนัดหลังเสียสามประตูเนี่ยเฉลี่ยนัดละไม่ถึงหนึ่งประตูซะด้วยซ้ำนะครับส่วนการเบิกสกอร์เก้าประตูนะครับเสียไปสิบเอ็ดนะเพื่อนๆคิดว่ายังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาสำหรับบอลคู่นี้นะครับส่วนทางด้านของ เอฟ ซี Table ให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะถึง หกสิบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ บี บี ที เอส ห้าสิบแปด นะครับก็ยังคงมองว่าไฟบวกยังคงเบิกสกอร์ได้นะฮะดังนั้นวันนี้ทั้งต่อทั้งสูงก็น่าจะมีโอกาสเหมือนกันนะฮะสำหรับบอลคู่นี้นะครับแฟนบอลของดอร์ทมุนด์นะฮะบอกว่าเกมในวันนี้จะเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับอย่างไรก็ตามดอร์ทมุนด์ก็ยังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้ครับนะฮะจับพลัดจับถูเนี่ยก็โดนมาเหมือนกันฮะดังนั้นเกมในวันนี้ให้ หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนสปอร์ตโมฮะวันนี้ให้ดอร์ทมุนด์ชนะถึงสามประตูต่อหนึ่งก็ยังคงมีดีกว่านะครับก็ยังเป็นตัวผู้เล่นที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับอาจจะเป็นออสคันนะฮะเอมเรชานมาเลนนะครับฟูลเคิร์กรวมถึงนะครับคลิเทนด้วยนะส่วนไฟบวกก็เป็นซาลายกริโฟโฮเรอร์นะครับขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับสปอร์ตโมชี้ว่าเกมนี้จะจบที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางด้านของเดอะฮาร์ดแท็กเคิลครับไปดูเกมนี้กันนิดนึงฮะว่าจะเป็นยังไงครับอาจจะเป็นมูโกโก้นะที่น่าจับตามองฮะสำหรับเกมในวันนี้นะครับดอร์ทมุนด์มีโอกาสชนะมากกว่านะครับให้สกอร์สองประตูต่อหนึ่งฮะ ยังคงมองว่านะครับไฟบวกเนี่ยยังคงไม่ค่อยที่จะหวือหวาในเกมเยือนสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับแล้วก็ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีเกมในบ้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ สองหนึ่ง ฮะเกมวันนี้นะครับส่วนทางด้านของเดอะสแตทโซนให้ดอร์ทมุนด์ชนะ นะครับก็ยังคงมองว่ามีประสิทธิภาพมากกว่านะเช่นเดียวกับทางด้านของฟุตบอลพรีดิกชั่นให้ สองหนึ่ง เหมือนกันนะครับมองในมุมเดียวกันเลยว่าดอร์ทมุนด์ยังคงมีดีกว่าในบ้านนะครับส่วนสปอร์ตเคด้าให้ สองหนึ่ง ฮะวันนี้ให้แทบจะไม่ผ่านราคาเลยนะแทบจะเจ้าฮะถ้าใครไปสูงก็สามเมตรอาจจะต้องยืนพื้นนะครับราคาเปิดมาสามเมตรด้วยนะสูงต่ำนะครับส่วนสื่อทางด้านอังกฤษครับอย่างทางสปอร์ตวิวนะครับให้ดอร์ทมุนด์ขาดเลยฮะสามประตูต่อหนึ่งเพื่อนๆคิดว่าไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาเหมือนกันนะครับมุมมองเดียวกับทีมต่างชาติหรือเปล่านะครับวันนี้นะครับเราเลือกสกอร์ทั้งคู่ยิงประตูกันได้ที่สองประตูต่อหนึ่งฮะ ก็ทั้งต่อทั้งสูงมีโอกาสเป็นไปได้นะครับส่วนสิงห์เดิมพันนะฮะอยู่ทางด้านของดอร์ทมุนด์ถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เทมาเลยบอลผ้าป่าเลยฮะ ดังนั้น นะครับวันนี้ผมมองเช่นเดียวกับ มุมมองของต่างชาตินะว่าเกมนี้ดอร์ทมุนด์มีโอกาสชนะมากกว่าจริงๆฮะแล้วก็ความพร้อมเนี่ยผมคิดว่าสูสีกันแต่ว่าสถิติสุดท้ายแล้วดอร์ทมุนด์น่าจะดูดีกว่านะครับสองประตูต่อหนึ่งผมฟันธงนะนะครับแล้วก็ไปลุ้นว่าแล้วก็สถิติที่ดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านเนี่ยทำได้ดีกว่าไฟบวกด้วย สามหนึ่ง สี่หนึ่ง อาจจะมีเห็นกันนะครับถ้ามันไหลเร็วแบบนี้ฟันธงที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งฮะกราดิชนะครับอันดับที่สิบแปดฮะหนีตกชั้นอยู่เจอกับเรอัลเบติสนะครับปีนี้ไม่ค่อยที่จะหวือหวาเท่าไหร่สำหรับทั้งคู่เลยกราดิชเนี่ยนะครับเละเทะนะครับอยู่ในโซนหนีตายนู่นแหละนะครับส่วนเรอัลเบติสปีนี้นะครับอาจจะดูแผ่วๆลงไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่ นะนะครับอ่ากาดิสอยู่ที่สิบแปดครับเกมในบ้านชนะสองเกมจากสิบเอ็ดเสมอไปหกนะฮะออกหนักทางด้านเสมอซะส่วนใหญ่ปีนี้เสมอไปแล้วถึงสิบเอ็ดเกมฮะในทั้งเหย้าทั้งเยือนนะสำหรับกาดิสนะครับส่วนเรอัลเบติสเกมเยือนชนะแค่สองเองนะครับ หกสาม อ่ะเหมือนกันเลยนะฮะเกมเยือนของเบติสกับเกมเหย้าของกาดิสเนี่ยเปอร์เซ็นต์การชนะเท่ากันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การทำประตูเนี่ยนะเบติสยิงได้ยี่สิบหกประตูครับส่วนกาดิสยิงได้แค่สิบห้าประตูแค่นั้นเองดังนั้น ก็ต้องแน่นอนแหละฮะว่าเรอัลเบติสเนี่ยนะครับมีภาษีที่ดีกว่านะฮะเจอกันสิบนัดหลังสุดเสมอสามเกมว่าแพ้เบติสไปถึงห้าเกมนะครับแล้วก็กาดิสมีชนะอยู่สองเกมแต่สามเกมหลังมากาดิสไม่เคยแพ้เรอัลเบติสเลยนะครับนัดแรกที่เจอกันเสมอบ้านเรอัลเบติสหนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะอืมเหนียวเลยเหมือนกันนะนะครับทำเงินมาสามเกมติดแล้วสำหรับกาดิสนะครับกาดิสสิบนัดหลังไม่มีชนะใครเลยนะครับฟอร์มนะตอนนี้ก็ย่ำแย่จริงๆฮะชนะศูนย์นะครับเสมอไปถึงหกเกมฮะแล้วก็เกมนี้โอกาสเสมอก็เปิดกว้างอีกนะผมมองว่าแบบนั้นนะเกมในบ้านของกาดิสนะครับ เอ่อแปดนัดหลังเสมอไปถึงห้านะครับแพ้สามแพ้บาเลนเซียแพ้มาดริดแพ้คิโรนาจ่าฝูงทั้งนั้นเลยนะครับส่วนทางด้านของเรอัลเบติสครับสองนัดหลังนะครับนัดล่าสุดทำเสมอกับเกตาเฟ่ก่อนหน้านี้ชนะไมก้า หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับสำหรับสองเกมหลังแต่ภาพรวมแล้วก็ยังคงลุ่มๆดอนๆครับปีนี้นะชนะอ่าสิบนัดหลังชนะแค่สองเกมครับเสมอสี่แพ้ไปสี่นะครับไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่วันนี้ราคาเปิดมาสองแง่สามง่ามอีกแล้วนะครับราคาเปิดมาเรอัลเบติสบุกมาต่อนะตอนแรกตอนนี้เหลือแค่เสมอฮะ ดังนั้นโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูง นะครับและเหลี่ยมเนี่ยอาจจะอยู่ที่เรอัลเบติสเลยครับในแง่ของการเบิกสกอร์นะแต่ผมคิดว่ากาดิสวันนี้มันเคี่ยวจริงๆในบ้านอาจจะมีประตูติดมือกันแน่นอนนะฮะสำหรับคู่นี้นะครับกาดิสเล่นในบ้านเนี่ยเป็นรองราคาเสมอครึ่งทำเงินได้สองเกมจากห้าเกมนะส่วนเบติสเล่นราคานี้ไม่ค่อยเป็นที่ประทับใจสักเท่าไหร่ฮะทำเงินแค่เกมเดียวอ้าวต้องลุ้นกันดูฮะว่าสถิติมันเป็นแบบนี้นะครับปีนี้เรอัลเบติสนะครับมันตัวบาดเจ็บ เยอะด้วยนะครับอย่างทางด้านของอาโยเซเปเรสเนี่ยนะครับเจ็บเลยนะกุยโดโรดริเกสเนี่ยอิสโก้นะฮะกำลังกลับมาโชว์ผลงานได้ดีในศึกของลาลิก้าสเปนกลับมาบาดเจ็บอีก นะครับมีปัญหาอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับก็ต้องเช็คกันดูฮะแต่ว่าในนัดล่าสุดเขาก็ลงนะนะครับก็น่าจะไม่มีปัญหาในเกมนี้นะครับไปดู line up กันนิดนึงฮะสำหรับทั้งคู่นะครับทางด้านของกาดิสนะครับโซบิโน่ฮะขาดไม่ได้ฮะรามอสนี่นะครับเฟอร์นันเดสนาวาโรนะครับเอสคาเรเต้นะฮะอาเรโจนี่นะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหา นะฮะของทางด้านของเจ้าบ้านนะส่วนทีมเยือนนะฮะก็ต้องเช็คฟิตกันนิดหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยฟีเคียอิสโก้นะฮะเห็นไหมฮะอิสโก้โชว์ถึง เจ็ดจุดสี่หนึ่ง แต่อาจจะมีปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็น่าจะเข็นลงอ่ะนะครับตัวอื่นไม่น่าจะมีปัญหาใดๆครับวูสกอร์มองว่าเกมในวันนี้เนี่ย นะครับจะเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ด้วยราคาผมก็ว่าเสมอนะกาดิดก็ต้องหนีตายครับในช่วงท้ายเนี่ยฮะแล้วก็การยิงประตูเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเยอะเลยนะครับในส่วนของ นักเตะที่ยิงประตูนะอิสโก้กดไปหกนะครับรามอสกดไปห้าสำหรับเจ้าบ้านดังนั้นโอกาสจบเสมอค่อนข้างมีสูงเลยอ่ะดังนั้นวันนี้ผมอิงบอลเจ้าบ้านนะนะครับด้วยราคามันต่อน้อยไปนิดนึงครับเผลอๆถ้าพลิกล็อกขึ้นมาเนี่ยนะครับกาดิดเนี่ยอาจจะพลิกสถานการณ์มาได้ดังนั้นเกมในวันนี้ผมนะครับอาจจะเลือกเชียร์ที่นะครับเจ้าบ้านนะ อ่า นะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูเหมือนกันครับกาดิด กับทางด้านของ นะฮะ ทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับติดอะไรเนี่ยสตันเฉยเลยอ้าวแล้วก็รูปหายด้วยนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยผมเลือกเชียร์ไปที่นะครับ กาดิดแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบในคลิปของผมนะนะครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวกับ นะครับสถิติที่มุมมองของต่างชาติว่าเขามองเกมนั้นว่ายังไงนะครับไม่มีความชื่นชอบหรืออารมณ์ร่วมเข้าไปในการนะครับวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งนี้เลยนะฮะก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปของผมจะเป็นสไตล์ที่มันอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่เพียงพยายามเจาะลึกลงไปหนึ่ง หนึ่งคู่เท่านั้นเองนะครับแค่คู่เดียวมันก็ยากแล้วนะนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะโชว์ผลงานได้ดีนะดังนั้นวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านทุกคนร่ำร่ำรวยๆเฮงและใครที่ติดตามกันนะครับเดี๋ยวผมส่งทีเด็ดให้สำหรับค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม